โอ้วัดปากแสงน่ะ
เออใช่
คงไม่ได้ไปหรอก
พระอาจารย์เหรอคะ
เณรเยอะมากเลย
พระอาจารย์
พระ
วัดปากแซงเนี่ยเณรเยอะมากเลย
วัดใหญ่อยู่เนาะ
ได้เข้าไปข้างในบ่
ไปมื้อนั้นที่พาอุ๋งอิ๋งไปเด้จ้ะ
เออ
ไปแล้วอัน ไปเอาของดีนำเพิ่นพร้อม หมานแล้ว
ระวังหมื่นล้มนะ
จกมาจก
ระวังหมื่นล้ม
จกมามี ถ้าเจ้ามาต้องมีแนวจกเออเบิ่งดูลูก
มีแต่กุญแจ
เอา
<laughs> มีแต่กุญแจ
เลขหยังกุญแจมึงดู
เอา อ้าว
อ้าว
เขียนชื่อไว้พร้อมติ
เออยังเกาะ
020000002พะนะ
02
บ่มีโลก
02ค่ะ
โอ้ยมีแต่สิโต๊ดให้กันดม
มีบ่อุ๋งอิ๋ง เราเสียงไปทางหน้า
บ่ได้ไลฟ์สด
อยู่ในขี้โพเรา
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งบอกแล้ว
02 02 02 0มี0กับ2ค่ะงวดนี้
0202002 เออ
เอ้ามันโตเก่าบ่ มันออกหยังวะหั่น
เด็กไทยมันจะออกเด็กลาว เด็กไทยใช่ไหมออก20เออนั่น
ถ่ายไว้ตอน
เสียนนท์ไปไหน
ถ่ายกองไว้บ่มีปืด
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับกลับมาพบกันช่วงเย็นๆของวันพฤหัสที่ 29 มกราคม 2569 อีก 3 วัน เราก็ จะ มาลุ้นกันอีกรอบเป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง สายล่า ขึ้นภาพให้ดูด้วย เป็นไงครับวันนี้ทุกคนก็คงได้ติดตาม ข่าวเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับสื่อใหญ่ระดับประเทศยังต้องเอามาตีแผ่เกี่ยวกับความปังความดังของหมอลำโซเชียลเบอร์หนึ่งของเมืองไทยสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนั้นทุกคนก็คงยังจำได้ไม่กี่วันนี้เอง 2-3 วันที่ผ่านมาอยู่ที่วานรนิวาสสกลนครถิ่นฐานบ้านเกิดของแม่ซุปตานี่แหละครับแล้วเป็นไงครับ ภาพที่สายล่าเปิดให้ทุกคนได้ชมภาพเปิดหัวคลิปข่าวทุกคนก็คงได้ยินแล้ว ลูกสาวแห่งชาติบอกแล้วว่า020อยู่ใน หมายเลข กุญแจรถของ พ่อกรรชัยนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง72ยังไม่จางหาย ทุกสิ่งทุกอย่างมาอีก สายล่าบอกเลยว่า มวลพลังงานตัวเลขของน้อง ถึงจะออกไปแล้ว หรือยังไม่ได้ออกมันเป็นไปได้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อกรรชัยบอกว่า020แม่บีเป็นคนถามว่าเลขตัวไหนนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างจะคำพูด ที่หลุดปาก หรือคำพูดที่ตั้งใจ เหมือนกับ72เป็นไงครับคำพูด ที่น้องพูดออกมา โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย เลข34อยู่ที่สติ๊กเกอร์ของแม่หน่อย อุ๋งอิ๋งพูดคำเดียวเลยว่า3กับ4ก็เป็น7เลขมี2ตัว3กับ4เลข2ตัวก็72เป็นไงครับเต็มคาราเบลคราวนี้มาถึงกุญแจรถหมายเลขกุญแจรถของพ่อกรรชัย อุ๋งอิ๋งก็บอกแล้วนะครับว่า020ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมด สายล่าจะบอกก่อนนะครับว่า คนไหนเชื่อก็เชื่อนะครับคนไหนไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องบรรยายเกี่ยวกับสรรพคุณของความปัง72เป็นเหตุมาแล้วตอนนี้ยังไม่จางหายมาลัย72ก็ยังมีมาอยู่เรื่อยๆ คราวนี้0220เราคอยดูเหลืออีก3วัน วันนี้29 30 31วันที่1เรามาเฮกันอีกรอบ แฟนคลับ FC ของลูกสาวแห่งชาติเตรียมตัวเฮได้สายล่าก็ มั่นใจ แต่ไม่ถึงกับ 100% แต่ว่า ก็สวย0220ก็สวย สำหรับคอชอบเสี่ยงโชคก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือการละเล่นแต่การละเล่นที่เราเชื่อเราศรัทธาก็นำพาให้เราได้เฮกันทั้งประเทศแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมวลพลังงานอันวิเศษของอิงเป็นได้ดังใจฝันครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่อยู่ที่อุบลราชธานีปากแซง ปีที่แล้วเป็นไงครับทุกคนก็คงยังจำภาพบรรยากาศได้ ทั้งฝั่งสปป.ลาวทั้งฝั่งไทย แน่นก็เรียกว่าร้านแตก ปีที่แล้วสาวน้อยสร้างประวัติศาสตร์ไว้อยู่ที่นั่นร้านแตกเรามาลุ้นกันปีนี้ ว่าจะทำลายสถิติได้ไหมสายล่าก็ ทำสายล่านี่คิดเอาไว้ ว่าน่าจะทำลายสถิติ เพราะว่าปีที่แล้วกับปีนี้ไม่เหมือนกัน ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าโชว์ของอุ๋งอิ๋ง ความงามเป็นอะไรที่สวยสดงดงาม ไม่งั้นสำนักข่าวสื่อใหญ่ๆไม่เอาไปตีแผ่ขนาดนั้น เห็นเสื่อสาดทุกคนก็ต้องโอ้โหไม่ธรรมดาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเขาเรียกว่า เป็นนวัตกรรมของการชมหมอลำอีกรูปแบบหนึ่ง ก็มีแต่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เดียวเกี่ยวกับการปูเสื่อปูสาดแล้วก็เขียนโน้ตจองไว้ เมียน้อยบอสโจ อยู่คุ้มนั้นอยู่คุ้มนี้เราก็เห็นแล้วมันเป็นสีสันนี่แหละครับจนสื่อใหญ่เขาก็เอาไปตีแผ่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดยอดบอกเลยว่าชั่วโมงนี้หมอลำเบอร์หนึ่งแล้วก็อยู่ในโซเชียลครองใจแฟนคลับ FC เป็นอะไรที่สุดยอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงม่วนซื่นโฮเซลจบที่เดียวที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ก็ขอให้แฟนคลับ FC ทางอุบลทางปากแซงแล้วก็ทางสปป.ลาวทางฝั่งซ้ายชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบมีความสุขนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องบรรยายเกี่ยวกับความสุขอยู่ที่นั้นครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ฟังคำพูดของลูกสาวเกี่ยวกับหมายเลขกุญแจรถของพ่อกรรชัยตัวไหนทุกคนก็เก็บเอาไปเรียกว่าเอาไปเป็นแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดเกี่ยวกับมวลพลังงานตัวเลขที่หลุดออกมาจากคำพูดของลูกสาวแห่งชาติของเราครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าว ในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ